ผู้กำกับผู้บังคับการผู้บัญชาการตำรวจหายหน้าไปไหนฝ่ายปกครองบุกจับผับเถื่อนหน้ามหาวิทยาลัยดังกำแพงแสนพบปืนยาไอซ์เด็กเกลื่อนพันตำรวจเอกวิรุตม์บอกสถานบันเทิงผิดกฎหมายหรือเปิดเกินเวลาคือต้นตอสำคัญของปัญหาอาชญากรรมและยาเสพติดในทุกพื้นที่ประเทศไทยเพราะทำให้เด็กเยาวชนทั้งหญิงชายได้มีโอกาสทดลองเสพกันในสถานที่นั้นและพัฒนาเป็นลูกค้าสำคัญในเวลาต่อมารวมทั้งอาจรับไปขายให้เพื่อนฝูงหรือในชุมชนต่างๆอีกด้วยสถานบันเทิงผิดกฎหมายเหล่านี้อยู่ได้ด้วยการจ่ายส่วยทั้งทางตรงทางอ้อมให้ตำรวจผู้ใหญ่ทุกระดับรับแล้วส่งกันตามลำดับชั้นเป็นทอดๆกันขึ้นไปฉะนั้นเราจึงไม่เห็นบทบาทของตำรวจไม่ว่าระดับใดในการทำหน้าที่จับกุมสถานบันเทิงผิดกฎหมายแต่กลับเป็นฝ่ายปกครองต้องออกตรวจจับแทนอยู่ทุกวันนี้
เราพบว่ามีการโยนนะครับสิ่งของผิดกฎหมายออกจากตัวนะครับ เก็บหลักฐานได้แล้วเรียบร้อย